โอ้ย สองเข็ม สุดยอด มีดครับพี่น้องจ๋า สับเข้ามือ โธ่ ไม่รู้ใครไปโทรรายงานแม่ว่าหญ้าลุกรก เราก็มาเผี้ยวเรื่อยอะนะ เพียงแต่ว่าหญ้ามันขึ้นเวย ฝนมันตก เลยโดนนี่ มีดอันนี้นี่ คมขนาดอะ โอ้ย ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่คมเท่าไหร่ โธ่ ฟันชวาบเรียบร้อย เข้านิ้วตัวเก่า ก็เลยมาเผี้ยวหญ้าครับพี่น้องจ๋า แต่อย่างว่ามันคืออุบัติเหตุนะ บ่โทษใครละ เห็นว่าแม่จะปิ๊กมาก็ตามนั้น แต่แค่นี้แม่กับลูกผมก็บ่ได้อู้กัน บ่ได้คุยกันเลยนะ ถ้าจะคุยกับแม่ผมเนี่ย อู้อะหยังก็ได้ที่มันสร้างสรรค์นะ บ่ต้องไปอู้อะหยังที่มันแตกแยก เพราะถึงวันเนี้ยก็บ่ได้อู้กันอยู่ละ เป็นตุ๊กข์เป็นยาก มันบ่ใช่มีสตางค์อย่างคนอื่น ตุ๊กข์แต๊ๆ จนแต๊ๆ เนี่ย กว่าจะปิ๊กมาแต่ละทีเนี่ยมันก็ใจ๊เงินนักอะ น้ำมันก็แปง มาก็บ่ใจ้ได้หยุดได้ยั้งเลยนะ ก็แป๋งก็เยียะนะ แต่ว่าอย่างว่าเนาะ แต่จะให้ปล่อยให้เปิ้นเช่าก็ของเต็มบ้านหมดอะ บ่ฮู้จะไปเก็บไว้ตังใด เดี๋ยวรอสักวันก่อน แล้วตัวคนเดียวด้วยอะ เยียะอะหยังก็ยาก เฮ้ย อิดแต๊ๆ เหนื่อย แค่เหนื่อย แต่ก็โอเคนะ มีความสุขอะ ทำอะหยังที่มันอยู่อย่างเงี้ยมันมีความสุข ใครสนใจมาเถอะครับพี่น้องจ๋า นี่นะ ขาย ลดละอะ ถ้าท่านจะซื้อ ตอนแรกผมตั้งไว้ 1.2 ล้านเนาะ มา ท่านใดจะซื้อมาติดต่อมาเลย ถ้าสนใจแต๊ๆ นะ ลดหื้อ ว่ากันตามหั้นเลย นี่ที่งานครึ่ง บอกเลย อำเภอแม่แตง สันมหาพน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ บ้านสหกรณ์ หมู่ 9 141 บ้านเลขที่ 99 ด้วยนะ อ๋อ นี่นะพี่น้องจ๋า นี่ตามนั้น ซอย 3 เข้ามาเถอะ ตรงข้ามร้านของชำ ถามเปิ้นเต๊อะ ตึงฮู้จักร้านบ้านหนุ่ม นี่เสือน้อยนี่นะ นี่พี่น้องจ๋า อ่ะ หญ้าอุกหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เครื่องตัดหญ้าบ่ได้เอามา มันเสียเสียก่อน ก็เลยบ่ได้เอามา นี่ห้องน้ำมีละ นี่เดี๋ยวผมจะต้อง ถ้าให้เปิ้นเช่าก็ต้องเอาของออกหมดอะ เดี๋ยวจะหาวิธีย้ายก่อน เอาของไปออกให้หมด แต่ถ้าใดสนใจก็มาขาย แต่ขายหมดอะ บ่เอาสักอย่าง แต่นะ นี่สองห้องนอนครับพี่น้องจ๋า นี่ แอร์มีครบนะครับ แต่ว่าต้องซ่อมเอาเองเนอะ นะ สองห้อง ห้องรับแขกก็มีแอร์ตัวใหญ่ อันนี้พัดลมคอมเสีย ทีวีก็ไม่ได้ใจ๊เลยนะเนี่ย เสียดาย ตามนั้นจากผมวีเจเสือน้อย รายงาน